พอแล้ว เอาแบบหอมปากหอมคอ 4,600 มีเครื่องเสียงสนใจไหมเชฟปี 18 นะคะ 295,000 ตัดสดจัดได้เลยนะ ภายในนะคะ เลขไมล์30,000 โลหน้าจอ 7 นิ้วนะเชื่อมต่อบลูทูธได้แบบนี้เลยนะคะ เกียร์ธรรมดาดูราแม็ก6 สปีด แอร์เย็นเพียงพอเบาะนิ่มนะ มีเครื่องเสียงให้ 1 ชุดสีชมพูตู้ใสนะจ๊ะ เน้นเดิมโรงงานเลยคันนี้ท่อก็เดิมนะคะ ล้อยังได้เป็นล้อเดิมเลย จัดทรงลงล้อไม่มีมีเครื่องเสียงให้ ใครอยากได้แม็กนะคะ จัดเอาเอง หรืออยากให้เราจัดให้ก็ได้ แต่ว่าออกเงินมานะพี่น้อง เพราะว่าเขาจัดชุดเครื่องเสียงให้แล้วนะคะ ปกติเชฟไม่ได้มีเครื่องเสียงมาให้นะ อันนี้เราติดให้ เอาหน้าห้องเครื่องโล่งๆแบบนี้ไม่มีฝาครอบเครื่องแต่ว่าเครื่องเดิมนะ ใครอยากได้นะคะ เดี๋ยวหาใส่ให้น็อตไม่มีขยับเลย แผ่นกันความร้อนอยู่สติกเกอร์มกสติกเกอร์แอร์เนี่ยอยู่ครบ รถเพิ่งเข้า มีฝุ่นสกปรกนิดหน่อยอย่าดราม่าเด้อ ใครมองหารถไปจวดนะคะ ต้อนรับตรุษจีนเทศกาลตรุษจีนกำลังจะมาลิงก์ไลน์เบอร์โทรปักหมุดอยู่ด้านล่างทักเข้ามาโทรมาตามจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำเสียงที่นี่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านรับรถแน่นอนเดี๋ยว